ให้พี่น้อง เห็ดเผิ้งเห็ดหยังก็วายเลยเด้อค่ะ แต่ว่าประเทศอังกฤษสิทธิ์หามลงของอยู่พอดีนี่ เห็ดเนยกำลังป่งพสุธาขึ้นมาเกิดว่าซั่นเถาะไป แต่ว่าเป็นคนที่มักกินเห็ดเนยว่าซั่นเถาะไป มันแซ่บ อาจจะเสียเวลาลอกหน้ามันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ลอกหัวมันแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าพอลอกออกมาแล้วมันก็แซ่บเติบเนาะพี่น้องค่ะ บัดนี้เห็ดเผิ้งนี่ก็มักว่าซั่นเถาะไป เผิ้งหวาน เผิ้งน้ำตาล เผิ้งหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ มักซุเผิ้งค่ะ มักซุเผิ้ง บัดนี้มันก็เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ คันพูดถึงว่าเห็ดเผิ้งอีหยัง เห็ดเผิ้งอันสีน้ำตาลอ่อนๆแหน่หั่นนะแม่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันเบิดแล้วอยู่ป่านี่ บัดนี้แต่ว่ามาพ้อว่าซั่นเถาะไป มาพ้อเห็ดอันหนึ่งว่าซั่นเถาะไป ซึ่งเขาเอิ้นว่าเป็นเห็ดที่วัดใจ คนที่มักเก็บเห็ดยังอยู่พอดีค่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> คนบ่เต็มเนาะค่ะเนาะ คนป่วงเนาะค่ะเนาะ เป็นเห็ดวัดใจว่าซั่นเถาะไป วัดใจจั่งใดคะ มันเกิดอัน 10 จุ่มอยู่นำกันบ่คะ หรือว่าจั่งใดคะ หรือว่ามันเป็นฝาแฝดคะ แฝดผู้แฝดเมีย แฝดสยามไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ คือแฝดอินจันทร์ไปจั่งซั้น มันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันวัดใจอีหลีเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องคะ กล้าบ่คะ กล้าเก็บบ่ เก็บแล้วแล้วกล้ากินบ่คะ พ่อแม่พี่น้อง ขอเสียงแหน่เป็นหยังคะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ สิให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ไหมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เห็ดยนต์โฉมกันใกล้ๆนะคะ เบิ่งเด้อ แมงวันก็มาตอมค่ะ เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง เห็ดหยังคะ เดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ แสงแดด แสงแดดมันส่อง แสงแดดมันบังไว้จักหน่อย พ่อแม่พี่น้องได้กินเก๋นำบ่ซั่นไป เนี่ย บาดนี้พ่อแม่พี่น้อง เห็ดหยังคะนี่ เห็ดเผิ้งบ่คะพ่อแม่พี่น้องคะ คือว่าเห็ดเผิ้งบ่สมบูรณ์เด้นี่พ่อแม่พี่น้องคะ มันเกิดขึ้นมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มีหยังคะ หัวบ่มีค่ะ แต่ว่าลำโต ลำปล้องนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดว่าซั่นไป เบิ่งดู จนมือผู้ข้านี่สิกำบ่อยู่ ปกติแล้วสิเป็นคนใส่มือเด้อค่ะ เอามือลุยเลยว่าซั่นไป ปาด เสียงลุก วัด เปิด พ่อแม่พี่น้อง วัด มันคือขาวแจ่นแผ่นจั่งซี้คะ มันสิบ่แม่นเห็ดเผิ้งดับยาวซะบ่คะ มาเกิดอยู่กองขี้ควายบัดนี้ <laughs> บ่รู้ล่ะค่ะ เก็บไปเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องพอฮู้บ่คะ ว่าเห็ดตายเบี้ยบ่คะ <laughs> ก็สิตายเบี้ยอีหลีติ มาดามเอ้ย ว่าติเกิดอยู่กองขี้ควายบัดนี้ ถ้ามีสิบืนกินอยู่บ่คะ เนาะค่ะเนาะ เห็นมันแปลกดีค่ะ มันก็ตาฮักดีล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กิ๊บเก๋อยู่ โอ้ย สิเบิ่งดูหลายมาดามขี้เดียดว่าติ โอ้ย เบิ่งๆไปเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ คนบ่เต็มเนาะค่ะเนาะ อยู่กับคนบ่เต็มก็อยู่ยากแหน่จักหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็ได้อันสังหารโหดเบิ่งกันค่ะ เบิ่งทางในก่อน ทางในมันเป็นจั่งซี้ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่คะ เนาะค่ะเนาะ เก็บบ่ค่ะบาดนี้ เก็บค่ะ เนาะค่ะเนาะ ได้เอาเพิ่นที่มาแล้วเด้อค่ะ เทื่อกินได้ เทื่อกินได้เนาะค่ะเนาะ ถุงกระดาษก็มีแล้วไหมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ก็กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋นิดหน่อยนะคะเนาะ สัญญาณบ่มีค่ะ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่สิว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อค่ะ สัญญาณโทรศัพท์บ่มีเนาะค่ะเนาะ เลยบ่ได้ไลฟ์สด บัดนี้สิเอาให้เบิ่งค่ะ ว่าได้เห็ดอิหยังมาแหน่ล่ะ ป๊าด เบิ่งดูค่ะ มันบ่งบอกอีหลีเด้ว่างัวตัวนี้ไปกินอิหยังมาเนาะค่ะเนาะ ไปกินวัชพืช ไปกินพืชอิหยังมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ เห็ดเผิ้งเนย เห็ดเนยค่ะแม่พี่น้อง เห็ดเนยนะคะนี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ โอ้ อันนี้คุณพ่อคุณแม่เห็ดเนยค่ะ อันนี้ ย้อนหยังว่าติค่ะ ป๊าด เห็ดเนยมันเกิดได้ไงปานนี้บ่คะ หาลางอันนี่เฒ่าตายถิ่มเลยเด้อค่ะนี่ เห็ดเนยบางประเภทนี่ แต่ว่าอันนี้เบิ่งดูพุ้นน่ะ เพ้อเวอร์อยู่ค่ะ นะคะเนาะ เห็นบ่คะ เพ้อเวอร์อยู่ อันนี้ก็เห็ดเนยคือกันนะคะนี่ แล้วเราก็ อันนี้ก็เห็ดเนยค่ะ เห็ดเนยหลายค่ะป่านี่ เห็ดเนยกับเห็ดเผิ้งขาลายนะคะ เบิ่งดู กับเห็ดหน้าแหล่หน้าดำนะคะ เห็ดอีปีแหล่อีปีดำอิหยังก็ว่าไปนะคะ เห็ดเนยค่ะ เห็ดขาลายค่ะ เห็ดขาลาย เห็ดเผิ้งขาลายนะคะเนาะ อันนี้ก็เห็ดหยังคะนี่ เป็นสีวินบินแดงเนาะ อันนี้ก็เห็ดเนยค่ะนี่ เพิ่นกำลังน้อยอยู่กันเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยมีหมวกมีหยังแหน่ทั้งใต้ แต่ว่ากินได้ค่ะ เนาะค่ะเนาะ หน้ามันมันจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เห็ดเผิ้งขาลายค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เฒ่า เฒ่าสิตายถิ่มแล้วค่ะ แต่ก็เก็บไปค่ะ เพราะให้เป็นอันเครื่องประดับในกะต่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะให้กิ๊บเก๋ เพราะให้กิ๊บเก๋ไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ เอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลื้อปุดลูบ ลื้อปาดขึ้นมาหลายๆ ก็ย้านเห็ดเจ้าของเสียโสมเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ค่ะ เห็ดเผิ้งขาลายเนาะค่ะเนาะ ลายอำไทย ซั่นต่อไป ส่วนผู้ถ่ายวิดีโออยู่นี่นะคะ อันขาบ่ลายค่ะ แต่ว่าท้องลายซั่นต่อไป <laughs> เนื่องจากว่าหยังคะ เนื่องจากว่าอันตั้งครรภ์แม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่ปุ้งเนาะค่ะเนาะ อยู่ 9 เดือนค่ะ ลูกสองแล้วค่ะ ก็ลายอำไทยแหน่จักหน่อย นั่นเป็นเรื่องธรรมดานะคะเนาะ